ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว โรงพยาบาลรามาธิบดี รุ่นที่ 16 ภูมิใจเสนอ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน อาจมียิ้มออกฉาบบนสีหน้า ว่ามีน้ำใจ แต่สิ่งซ่อนไว้ใน ดวงจิตคือความริษยา เขตรั้วไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแขนของพระเจ้า ขอจงเอื้อมมือ และโอบกอดเรา ผู้ผ่านเข้ามา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพจมานพินิจนันท์ เป็นลูกสาวของเจ้าคุณพ่อพนา นี่คือจดหมายจากเจ้าคุณพ่อค่ะ
นี่มันจีโนแกรมจากท่านอาพนา เด็กคนนี้สินะ ที่จะเป็นเจ้าของบ้านไทรทองตัวจริง
สวัสดีจ้ะ ฉันคือคุณหญิงใหญ่ พจมาน เดี๋ยวหนูตามฉันมานะ ฉันจะพาเธอไปรู้จักกับคุณหญิงแม่ของฉัน ตามมาเลยจ้ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหม่อมแม่
หญิงใหญ่ ช่วงนี้แม่ว่าดูโทรมไปไหมนะ น่าจะไปโบท็อกซ์ซะหน่อยนะ
พี่หญิงค่ะน้องว่าแถมเวเซอร์อีกสักหน่อยก็น่าจะดีนะคะ
พอเถอะหญิงเล็กหม่อมแม่ หญิงว่านะเพคะ คำว่าอ้วนอะพูดเบาๆก็เจ็บ เอาเถอะเอาเถอะค่ะหญิง มีคำมี หญิงจะพาน้องมาแนะนำคนหนึ่งนะคะหม่อมแม่เธอคือพจมานพินิจนันท์เธอเป็นลูกของท่านอาพนานี่จดหมายจากท่านอาค่ะหม่อมแม่
พจมาน ไม่เคยมีใครสั่งสอนหรือว่าไม่ให้ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ พจมานพินิจนันท์ จะมาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เธอจะมาอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกนะ ต้องมาช่วยทำงานบ้านด้วย อีนวลพาพจมานไปที่เรือนคนใช้สิ
ได้ค่ะคุณนาย พจมานคนเมื่อกี้ คือหม่อมราชวงศ์พรรณลัยสว่างวงศ์แล้วก็ผู้หญิงที่สวยๆแรดๆเอ้ย เลิศๆเมื่อกี้คือคุณหญิงเล็กนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรู้จักกับแม่นมแล้วก็คุณชายเล็ก สวัสดีค่ะแม่นมอยู่คนเดียวเหรอคะ
ไม่จ้ามีชายเล็กอีกคนนึง ชายเล็กจ้าชายเล็ก
ครับ แต่ว่าชายอะไม่เล็กนะครับ นี่ ชายน้อยครับ ชายน้อย
อืม นมว่าก็ไม่เล็กเนาะอืมนมเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนมรู้
คุณนมคะคุณชายคะนี่คือพจมานนะคะจะมาอยู่กับเราที่นี่
สวัสดีครับ
ทันใดนั้นหญิงเล็กที่เดินตะเล็ดแต๊ดแต่อยู่ก็ผ่านมาเห็นพอดี
นี่ พวกหล่อนน่ะ พิรี้พิไรอะไรกันอยู่ฮะ ไม่รู้เหรอว่าอยู่ที่เนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆ เคยได้ยินไหมอยู่บ้านท่านน่ะอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นน่ะ
ชายอยากเล่นควายครับแบบห้อย เจ็บครับนม ชายหิวนมแล้วครับ
มามาเดี๋ยวนมพาไปกินนมนะ
นมใหญ่นมเล็กครับ
นมว่านมก็ไม่เล็กนะ
ครับเหมือนชายเลยชายก็ไม่เล็กครับ
พจมานงั้นเธอทำงานอยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันเอาของไปเก็บให้
อีปริก เดินเข้ามาเห็นพจมานนั่งอยู่เฉยๆจึงปรี่เข้าไปหาคุณหญิงทันที
คุณนายค่ะคุณหล่อนค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
อะไรของหล่อนเนี่ยฮะ
นางพจมานค่ะมันไม่ยอมทำงานมันอู้ค่ะคุณนายต้องไปจัดการเลยนะคะ
ไหนเธอพาไปดูซิว่ามันทำอะไร พจมาน เธอทำอะไรอยู่อะ หัวข้อวิจัยของหญิงเล็กเสร็จหรือยัง
พจน์กำลังคิดว่า
นั่นสิเดี๋ยวฉันก็ส่งวิจัยไม่เสร็จทันกันพอดีแล้วนี่อะไรของหล่อนเนี่ยหล่อนนั่งทำอะไรอยู่ยะฮะ
หนูกำลังปั้นวัวปั้นควายอยู่ค่ะ
นี่ หล่อนด่าฉันเหรอ นางพอด อีปิก จัดการมัน
ณ เวลานั้น
สมน้ำหน้ามันนะลูกดูสิเพิ่งเข้ามา
เป็นเวลาที่ชายกลางกลับมาจากการศึกษาต่อณต่างประเทศ จากมหาลัยคอนเวิร์ต
อ้าวออกแรงหน่อยอีปิกอีนวล
เอ้ย คอนเน่ เอ้ย
หยุดได้แล้วไอ้ปีกอีเย็น
นี่ เขาหยุดแล้ว
พจมานอย่าเยอะ ชายอย่าไปยุ่งกับมันลูก
ใช่ครับหญิงแม่
อย่าไปรู้จักมันเลย ชายมาเหนื่อยๆดูท่าจะเหนื่อยหอบเยอะนะเนี่ยแม่ว่าไปพักก่อนดีกว่า อีปิกอีเย็น พา ถือกระเป๋าคุณชายตามมาด้วย
โอ้ เธอคนนี้ โอ้ ใช่เลย โอ้ รอมานานแล้ว โอ้ เห็นแบบนี้ฉันชักจะหิวขึ้นมาแล้วสิ โอ้ โอ้ โอ้
นี่สินะชายกลาง ฉันต้องเอามาเป็นของฉันให้ได้ เพื่อที่จะครอบครองบ้านทรายทอง
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้เหงา และเดียวดาย อยากมี อยากมี ผัว
ขณะที่ชายกลางกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอย่างสนุกสนานอยู่นั้น พจมานบังเอิญได้เดินเข้ามาพอดี พลางมี automatic thought ว่า
อุ๊ยชายกลาง
ขอโทษค่ะ
ใจ โอ้ใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง
เอ๊ะเธอชื่ออะไรนะสรุปแล้วเนี่ย
อ๋อ หนูชื่อพจมานพินิจนันท์ค่ะ น้องสาวชื่อพจนี แม่มีสามีชื่อคุณพนาหนูเป็นคนกรุงเทพ บ้านอยู่สมุทรปราการ แล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็ไม่
เอ๊ะพอแล้วจ้าพอแล้วจ้า
ค่ะ
ชื่อหนูยาวๆเนาะ เอ๊ะอย่างนี้พี่จะเรียกหนูสั้นๆว่าไงดีนะ
อืมอะไรดีนะ
เรียกน้อง เรียกน้องจมานได้ไหมจ๊ะน้องจมาน
เออน้องว่า เรียกน้องพจน์ดีกว่าค่ะ
น้องพศเนาะอ้าวแล้วอย่างนี้น้องพศจะไปไหนแล้วจ๊ะเนี่ย
อ๋อ หนูจะเอาคำถามวิจัยไปให้คุณหญิงเล็กอะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไปเนาะเชิญทางนี้เนาะ
ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนน้องพศจ๋า
ค่ะ
เชือกรองเท้าน้องพศหลุดน่ะ
อ๋อ อุ๊ยจริงด้วย
พี่เกรงว่าน้องเดี๋ยวจะสะดุดเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ผูกให้แล้วกันเนาะ
อ๋อ ขอบคุณ จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรจ้า
Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 끝
และวันเวลาได้บ่มเพาะความรักของทั้งคู่จนสุกงอม จนชายกลางมีความคิดที่จะขอพจมานแต่งงาน
แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณหญิงธัญรัศมีสว่างวงศ์ป่วยหนักมาก เป็นมะเร็งรังไข่ข้างซ้าย ลาม ไปหัวนมข้างขวา ลามไปหัวไหล่ข้างซ้าย ลามไปนิ้วก้อยข้างขวา
โอ้พอพอพอแค่นี้ก็ตายแล้ว
ลามไป
ค่ะพี่ม่อนคะวันนี้เราจะมาเยี่ยมเคส palliative ที่บ้านทรายทองครั้งที่108กันนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมคะ
มีค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหญิงย่าสวัสดีค่ะ caregiver ค่ะ ค่ะหมอชื่อหมอก้อยนะคะมากับอาจารย์พี่ม่อนค่ะวันนี้ก็จะมาติดตามถามอาการของคุณหญิงย่าค่ะไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะดีใจจังเลยค่ะหมอก้อยมาเนาะคุณหมอโรงพยาบาลนี้เขาหน้าตาดีกันทุกคนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าแค่นี้หมอก็สบายใจแล้วตายได้แล้วลูกเออตายแล้วแล้วเออตาย
คุณหญิงย่าคะคุณหญิงย่าคุณหญิงย่าคะ
โอ้โอ้โอ้ไม่เดี๋ยวลืมยังตายไม่ได้มีอีกอันหนึ่งนะ อันนี้จากพินัยกรรมจ้า อ๋อ จ้ะพินัยกรรมนะฝากให้ทนายด้วยนะ
ค่ะค่ะได้ค่ะคุณหญิงย่า
จ้าแค่นี้แหละตายแล้วนะตายแล้วเออ
ค่ะ คุณหญิงย่าคะคุณหญิงย่า
คุณหมอช่วยด้วยค่ะคุณหญิงย่าไปแล้วอะ
และคุณหญิงย่าก็ได้จากไปอย่างสงบ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ขอเชิญย่าทางนี้ค่ะ
ดิฉันไม่ใช่ญาตินะคะแต่ว่าดิฉันอยากรู้ด้วย
ก็หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ตอนนี้คุณหญิงย่าท่านไปสบายแล้วค่ะ
ค่ะ ไปเร็วจังเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะไปแล้วเหรอคะมีวิธีอื่นไหมคะ
ไปแล้ว ไม่มีแล้วค่ะ <laughs> ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรให้หมอรับใช้ไหมคะ
ไม่มีค่ะคุณหมอขอบคุณมากค่ะ
ถ้าไม่มีอย่างนั้นหมอขอตัวไปปั่นรายงานเยี่ยมบ้านก่อนนะคะ
เชิญเชิญค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
หลังจากการเสียชีวิตของคุณหญิงย่าอย่างไม่คาดฝัน จึงต้องมีการเปิดพินัยกรรมโดยทนายประจำตระกูลสว่างวงศ์
ชายน้อย ใจเย็นๆพี่รู้ว่าน้องเสียใจที่คุณย่าเสียแล้วสิเนาะใช่ไหม
ชายหิวนมครับ นมพาชายไปกินนมหน่อยครับ
ยาเช้าค่ะยาเช้าเงียบแป๊บค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นทนายประจำตระกูลสว่างวงศ์นะคะ แต่พินัยกรรมฉบับนี้นะคะจะเปิดไม่ได้หากไม่มีคุณพจมานพินิจนันท์ค่ะ
อีปริกไปตามพจมานมาสิ
นางพจมาน
พร้อมแล้วนะคะ พินัยกรรมฉบับนี้ได้กล่าวไว้ว่า
ชายเกรงใจแม่หน่อย
ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของตระกูลสว่างวงศ์และบ้านทรายทองหลังนี้เป็นของ คุณพจมานพินิจนันท์ค่ะ
เป็นไปไม่ได้
หม่อมแม่ หม่อมแม่ค่ะมันเป็นไปไม่ได้อะหม่อมแม่
แม่ชายอยู่นมครับชายอยู่นมครับ
หยุดเลยทั้งคู่ สติอารมณ์หน่อยหญิงเล็ก หลักฐานเขาก็บอกแล้วว่าบ้านและทรัพย์สมบัติเป็นของพจมาน
แม่จะเป็นลมพาแม่ไปพักหน่อย
พาคุณแม่ไปข้างนอกก่อน
พาไปกินนมด้วยครับ
และในที่สุดแล้ว บ้านหลังนี้ก็เป็นของฉันเย้
ดีใจจังได้บ้านได้บ้านอยู่ดีก็ได้บ้านเฉยเลย
น้องโพส พี่ดีใจด้วยนะจ๊ะที่ทรัพย์สมบัติแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นของน้องโพสเนาะ
ค่ะพจน์ก็ดีใจค่ะ
พี่ว่าณตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ แต่งงานกับพี่นะคะ
เออ แต่ พจน์คงแต่งกับพี่ไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
พจมานพจมานบรึ้งบรึ้งบรึ้งพจมานพจมาน โอ้ อีดบรึ้งบรึ้งพจมาน ใครนี่ใครนี่พจมานพี่มาแล้วมาแล้วรับบานรับบานลูกลูกรออยู่ลูกลูกรออยู่ลูกลูกรออยู่รับบานรับบาน ใครนี่ใครนี่ ใครนี่พัวพัว รู้จักไหม
หัวเลยเหรอ
พัว
ใช่เหรอน้องโพส
ขอโทษนะคะ คือพจน์ มีผัวแล้ว
ไปพจมานไป
น้องโพส ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน
ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ใส่ว่าสิบ่
ไปใส่ว่าสิ แค่ เฮาใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่า สิบ่ทิมกัน
ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าลืมเขียนรายงานเยี่ยมบ้านนะคะ
เอาไมค์มาด้วยเลยค่ะ เปิดไฟให้สว่างสว่างเลยค่ะ ให้เห็นทั่ว